หนังที่สตูดิโอใหญ่คัดทิ้ง แต่ได้กลับมาวิ่งบนจออีกครั้งพร้อมคะแนนสุดเดือด เรากำลังพูดถึงหนังเรื่อง The Day the Earth Blew Up A Looney Tunes Movie ครับ ที่ Warner Brothers เนี่ยทิ้งไปหลังตัดสินใจปรับโครงสร้างควบรวมกับ Discovery เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด และแล้วเสร็จในปี สองพันยี่สิบสอง ตอนนั้น Warner ตัดสินใจพับโปรเจกต์ที่พัฒนามาไกลหรือเสร็จแล้วเนี่ยไปหลายเรื่องเลยครับ ทั้ง Batgirl แล้วก็แอนิเมชันจาก Looney Tunes เพราะมองว่าฉายไปก็อาจไม่คุ้มค่าโปรโมทด้วยซ้ำเลยเลือกที่จะเก็บเอาไว้เพื่อเอาต้นทุนมาลดหย่อนภาษีแบบนี้น่าจะคุ้มกว่า แต่ไม่เหมือนกับ Batgirl ที่ footage ถูกลบออกไปจนเกลี้ยงครับ
ไม่มีทางลืมใครสักคน
ในที่สุด Warner ก็ตัดสินใจเปิดท้ายให้ผู้จัดจำหน่ายเข้ามาเลือกช้อปปิ้งหนังที่เหลือ ซึ่ง The Day the Earth Blew Up A Looney Tunes Movie และ Coyote versus Acme ถูกซื้อไปโดย Ketchup Entertainment ที่จัดฉายไปทั้ง Hypnotic Ferrari และ Hellboy ภาคล่าสุด เออ โดยเหตุผลที่ Warner Brothers ตัดสินใจปล่อยหนัง Looney Tunes ถึง สอง เรื่องแทนที่จะเก็บเอาไว้ลดหย่อนภาษีมูลค่าถึง สามสิบ ล้านดอลลาร์เนี่ย คาดว่าน่าจะเป็นเพราะทางค่ายกำลังพิจารณาปล่อยมือจากแบรนด์ Looney Tunes ไปครับ หลังจาก Ketchup ได้ The Day the Earth Blew Up A Looney Tunes Movie มาอยู่ในมือนะครับ ก็ได้ปล่อยฉายในสหรัฐอเมริกาเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา และได้กระแสตอบรับที่ดีมากๆ พร้อมทั้งสร้างปรากฏการณ์คะแนน แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์เท่ากันทั้งในฝั่งนักวิจารณ์แล้วก็คนดูใน Rotten Tomatoes ครับ ส่วนเรื่องเงินครับ ตัวหนังทำรายได้ในสหรัฐไป แปดจุดแปด ล้านเหรียญและต่างประเทศไม่รวมเอเชียอีก สามจุดเจ็ด ล้านเหรียญรวมมูลค่ากว่า สิบสอง ล้านเหรียญสหรัฐ ตัวหนังใช้ทุนสร้างไป สิบห้า ล้านเหรียญนะครับ แต่คาดว่า Ketchup เนี่ยน่าจะรับต่อมาในราคาที่ต่ำกว่านั้นครับ และยังเหลือประเทศให้ฉายอีกเยอะ รวมทั้งประเทศไทย นั่นหมายความว่าตัวหนังเนี่ยน่าจะยังมีโอกาสสร้างรายได้ แล้วก็ประสบความสำเร็จอีกมาก
Looks like it's up to us to save the Earth.
Oh, it was nice knowing you guys. Now who gets what?
ส่วน Coyote versus Acme นะครับ ทางค่ายมีแผนที่จะฉายในปี สองพันยี่สิบหก บอกเลยว่าใครที่เป็นแฟน Looney Tunes เนี่ยสองเรื่องนี้พลาดไม่ได้ครับ ได้โอกาสกลับมาสู่สายตาผู้ชมทั้งที
Boy, that almost blew up in our
สุดท้ายนี้นะครับ ตัวละคร Looney Tunes ตัวโปรดของคุณคือใคร ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยครับ
Give me a call back.
Uh, who was that? Rodney Rabbit. He's an old friend of mine. Uh, he seems to think he's your best friend.
และนี่คือทั้งหมดใน Move มัน อี พี นี้ ส่วน อี พี หน้าเราจะ Move ไปมันเรื่องไหนกันอีก ติดตามชมครับ